สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาสปอย Twenty-Five Twenty-One ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด อี พี ที่ เก้าถึงสิบ นางเอกเดินเข้ามาทัก แล้วบอกว่าฉันต้องครอบครองนายแล้วล่ะ เขาตกใจจนดอกไม้ร่วงลงพื้น เธอดีใจมากที่เขาเป็นเพื่อนออนไลน์ของเธอ พอเขาปฏิเสธเธอก็ไม่เชื่อ เธอรู้สึกเสียดาย พอได้สติก็ตกใจที่พูดเหมือนสารภาพรักเขา จึงรีบวิ่งหนีไป ยูริมขอโทษ และอ้างว่าที่ไม่ได้ไปเพราะติดธุระ นางเอกไม่ติดใจอะไร แต่อายมากกว่าที่สารภาพรักกับพระเอกไป ยูริมคิดถึงคำพูดต่างๆ ที่นางเอกบอกว่าชอบคนคนนั้นมากๆ พอรู้ว่าเป็นตัวเองก็รับไม่ได้ ที่ทำตัวไม่ดีใส่นางเอก แม่เอาเหรียญทองมาให้ และอธิบายเรื่องที่ประกาศข่าว ว่าเหรียญทองเป็นเหรียญที่ขโมยมา แม่ไม่ได้คิดแบบนั้นจริงๆ แต่ก็เลี่ยงไม่ได้ เพราะแม่เป็นผู้ประกาศข่าว นางเอกก็หายงอน ที่ครั้งนี้แม่เป็นคนเข้าหาเธอก่อน พระเอกยังขำกับคำสารภาพของเธอ จะบอกว่าชอบก็ไม่บอก มาบอกว่าจะครอบครอง ยูริมคิดไม่ตกว่าจะทำยังไงต่อดี เธอไม่กล้าบอกนางเอกว่าเป็นเพื่อนออนไลน์ เพราะทำไม่ดีใส่นางเอกไว้เยอะ พอรู้ว่านางเอกชอบเธอมากๆ ยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่ นางเอกเดินผ่านมาพอดี ยูริมรีบเข้าไปแอบ พอเห็นหน้าพระเอก เธอก็รีบเดินหนีทันที ยูริมหลบหน้านางเอก ส่วนนางเอกหลบหน้าเขา ต้นเหตุมาจากการที่อายที่จะเผชิญหน้ากันล้วนๆ นางเอกเผลอใช้ยูริมหยิบของให้ พอคิดได้ว่าเธอคงไม่ทำ นางเอกกำลังจะลุกไปหยิบ ยูริมหยิบมาให้แทน นางเอกงงว่าวันนี้เป็นอะไร หรือทำอะไรผิดกับเธอหรือเปล่า นางเอกเหลือบไปเห็นการ์ตูนเล่มใหม่ล่าสุดในล็อกเกอร์ของยูริม มันคือเล่มสุดท้ายเป็นตอนจบของการ์ตูน เธอค่อยๆย่องไปหยิบมาอ่าน ยูริมลืมกระเป๋าสตางค์เลยกลับเข้ามาเอาในห้อง เจอกับนางเอกที่แอบเอาการ์ตูนเธอมาอ่านพอดี พอโดนจับได้ เธอตกใจมากๆ แล้วก็แถข้างๆคูๆ แล้วก็รีบออกไป โค้ชเรียกนางเอกไปคุย เรื่องร้านของยูริม นางเอกรู้มาแค่ว่า เรื่องเงินค้ำประกันของแม่ยูริมมีปัญหา โค้ชให้รวมตัวกันไปกินร้านของยูริม เพื่อช่วยอุดหนุนร้านที่กำลังมีปัญหาอยู่ พอนางเอกเข้ามาในร้าน แม่ยูริมทักว่า เธอเองหรอที่เอาชนะยูริมเราได้เหรียญทองไป นางเอกยิ่งรู้สึกผิดมากกว่าเดิม และคิดว่าไม่น่ามาเลย แม่ยูริมเดินมากอดแล้วลูบหลังเธอเบาๆ รู้สึกแย่มากเลยสินะ คงได้ยินแต่คำพูดแย่ๆ คนพวกนั้นแย่ชะมัด แม่ยูริมเป็นห่วงเธอ พอเห็นแบบนั้น นางเอกก็รู้สึกดีขึ้น เช้าวันต่อมา พระเอกได้ทำสกู๊ปพิเศษ เพราะเรื่องกีฬาฟันดาบที่มีประเด็น ผู้คนหันมาสนใจกีฬานี้มากขึ้น นางเอกตกใจที่จู่ๆเขาก็โผล่มาที่ยิม ทั้งที่พยายามหลบหน้าเขาแทบตาย นางเอกไม่เข้าใจจะถ่ายทำไม ทั้งที่เธอกับยูริมไม่ได้สนิทกัน จะถ่ายให้เธอถูกผู้คนรุมด่าอีกทำไม พระเอกก็น้อยใจที่เธอไม่เคยเชื่อใจเขาเลย พอเห็นแบบนั้นนางเอกก็ยอมถ่ายแต่โดยดี เขาเข้ามาบ่นที่เธอเอาแต่หลบหน้า ทำแบบนั้นเหมือนไม่สนใจความรู้สึกของเขา เธออายที่สารภาพรักกับเขาไป นางเอกระบายความอัดอั้นออกมา เพราะชอบเขามากเกินไป พระเอกยิ้มให้กับความตรงไปตรงมาของเธอ จีอุงตั้งใจติว ซึ่งหวานที่อึ้ง จู่ๆเขาก็ตั้งใจเรียน พอไปดูกลับเป็นข้อสอบการขับรถ เขาอยากสอบผ่านอะไรสักอย่าง เพราะทุกคนเข้ามหาลัยกันหมดแล้ว พอหันไปดูคะแนนสอบ เขาได้ที่โหล่ ส่วนยูริมอยู่ที่รองโหล่ แต่เขากลับโชว์เท่ บอกว่าไม่อายสักนิด เพราะตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ แม่ซื้อโทรศัพท์ให้ยูริม แต่เธอไม่อยากรับไว้ เพราะกำลังมีปัญหาเรื่องเงินอยู่ เธอร้องไห้ออกมาที่ครอบครัวต้องมานั่งเครียดกับเรื่องเงิน จะให้เธอใช้เงินฟุ่มเฟือยเธอทำไม่ได้ หัวหน้าให้ใส่ตอนที่ทั้งคู่ฟันดาบลงพร้อมกันลงไปในสกู๊ปพิเศษด้วย แต่เขาปฏิเสธไป เพราะมันจะเกิดดราม่าขึ้น พระเอกถามเรื่องที่เธอจะกลับไปคิด นางเอกบอกว่าเรื่องของเรามันไม่มีคำนิยามหรอก โลกนี้ไม่มีคำศัพท์ที่จะอธิบายความสัมพันธ์ของเราสองคนได้ คนรู้จัก เพื่อนกัน คนรัก ไม่มีคำไหนเข้าข่าย เราจะเป็นอะไรกันมีแค่เราที่รู้ นางเอกคิดว่าจะสร้างคำขึ้นมาเอง เป็นสิ่งของรอบๆตัว เป็นที่พึ่งของกันและกัน จู่ๆแม่ก็กลับเข้ามาบ้าน เจอกับพวกเขาอยู่ในบ้านด้วยกันสองต่อสอง พระเอกเล่าเรื่องที่เคยเจอกับนางเอกให้ฟัง แม่ถามว่านายคบกับลูกสาวฉันหรอ นางเอกรีบปฏิเสธไป แม่ช่วยเตือนให้ห่างจากนางเอกไว้ เพราะแหล่งข่าวกับคนทำข่าวไม่ควรใกล้ชิดกัน แม่เจอประสบการณ์นี้มากับตัว ยูริมเข้ามาห้องน้ำ บังเอิญได้ยินพวกเพื่อนๆนินทาครอบครัว และพูดให้เธอเสียหาย ยูริมกำลังจะหนีออกจากห้องน้ำ แต่นางเอกถีบประตูออกมา แล้วเข้าไปเคาะห้องที่นินทา พอไม่ยอมเปิด นางเอกถีบประตูออกเอง แล้วทั้งสามก็เริ่มหยุมหัวกัน เพื่อนกำลังจะเอาไม้ถูพื้นฟาดนางเอก ยูริมรีบเข้าไปช่วย ทั้งสี่หยุมหัวกัน พอเห็นว่ายูริมได้ยินที่พวกมันพูดก็ยิ่งโมโหไปใหญ่ หลังจากนั้นยูริมก็ร้องไห้ออกมา ที่นางเอกมาเข้าข้างตัวเอง มันทำให้เธอดูโง่ เธอไม่รู้จะทำยังไงต่อไปดี เธอสารภาพออกไปว่าเป็นเพื่อนออนไลน์แล้วรีบวิ่งหนีไป นางเอกตามไปคว้ายูริมไว้ ยูริมขอโทษกับทุกๆอย่างที่ทำตัวแย่ๆใส่นางเอก นางเอกให้เธอสัญญาหนึ่งข้อ คือห้ามกระโดดลงน้ำอีก ทั้งคู่ได้กลับมาเป็นเพื่อนรักกัน พวกเธอได้ปรับความเข้าใจกัน และร้องไห้ออกมาด้วยความอัดอั้น นางเอกฟันพลาดจนยูริมล้ม เธอรีบเข้าไปถามอาการยูริม ทั้งสองห่วงกันจนออกหน้าออกตา พระเอกตามถ่ายทุกโมเมนต์ไว้ เขาเข้าไปถามว่าพวกเธอเป็นอะไรไป พอรู้ว่าทั้งสองปรับความเข้าใจกัน พระเอกกลายเป็นหมาหัวเน่าทันที ยูริมขอโทษเรื่องการแข่งเอเชียนเกม นางเอกก็ให้อภัย และการที่ยูริมเข้ามากอดวันนั้น นางเอกก็รู้สึกไม่เสียใจอีกต่อไป พอคิดได้แบบนั้น ยูริมก็เอาโทรศัพท์ที่แม่ซื้อให้มาใช้ เธอขอโทษแม่และขอบคุณที่ซื้อให้ แม่ดีใจมากที่ทำอะไรเพื่อลูกสาวได้สักที เธอบังเอิญเห็นเขากำลังนั่งทำงาน เขาหล่อจนต้องตกหลุมรักเขาอีกรอบ เขาเรียกให้เธอเข้าไปสัมภาษณ์ โปรดิวเซอร์ถามว่านางเอกหน้าสวยฝั่งไหน เขารีบตอบว่าฝั่งซ้าย นางเอกดีใจที่เขาสังเกตเธอ โปรดิวเซอร์เข้ามา brief ให้พวกเธอฟันดาบลงพร้อมกัน ยูริมห่วงความรู้สึกนางเอก นางเอกโอเค เพราะเธอเลือกที่จะก้าวผ่านมันแล้ว พอเริ่มถ่ายทำ พวกเธอไม่กล้าลงแรง เพราะกลัวอีกฝั่งเจ็บ จนนางเอกพลาดทำยูริมเจ็บ โปรดิวเซอร์เข้ามาตำหนิที่พวกเธอทำเบาๆ เพราะกลัวเพื่อนเจ็บ จนรอบนี้นางเอกเท้าพลิก พระเอกมัวแต่เช็คไฟล์ไม่ได้มาดู พอรู้ข่าวก็รีบมาทันที เขาโวยวายที่เตือนโปรดิวเซอร์แล้วเขาไม่ฟัง จนทำให้นักกีฬาบาดเจ็บ จากนั้นก็รีบอุ้มเธอไปส่งโรงพยาบาล เขาขอโทษที่ไม่ได้อยู่ข้างเธอ แต่เธอโอเค เพราะสุดท้ายเขาก็มักจะมาอยู่ข้างเธอเสมอ นิยามที่พวกเขาจะใช้เรียกกันคือสายรุ้ง เพราะพวกเขาจะพากันและกันไปที่ที่ดีเสมอ แต่สำหรับเขาให้นิยามความสัมพันธ์นี้ว่าความรัก เขาบอกว่าสายรุ้งไม่จำเป็น เพราะตอนนี้เขารักเธออยู่ กลับมาที่ปัจจุบัน ระหว่างที่ลูกสาวกำลังดูรูปพวกเขาไปเที่ยวทะเล นางเอกเห็นขาเธอมีรอยช้ำจากรองเท้าบัลเล่ที่มันกัด เธอรีบพาลูกไปโรงพยาบาลทันที ยูริมโทรหานางเอกเพราะเป็นห่วง แต่เธอไม่เป็นอะไรมาก แค่ช้ำนิดหน่อย ตอนนี้นางเอกมีคนรักและห่วงเธอแล้ว เธอมีความสุขมากๆ ตอนที่เขาสารภาพรัก เธอกลับบอกว่าตัวเองไม่รู้สึกกับเขาถึงขั้นนั้น เธอแข็งแกร่งขึ้น และกลายเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรอีกต่อไป พระเอกนั่งดูการให้สัมภาษณ์ของพวกเธอ พวกเธอบอกว่าสิ่งที่เสียไปตอนฟันดาบคือความทรงจำที่แสนธรรมดา บางสิ่งที่มีแค่วัยรุ่นที่ทำได้ อย่างเช่นปิกนิก หรือไปทัศนศึกษา เธอยังไม่เคยไปเลยสักครั้ง เพราะต้องซ้อมตลอดเวลา รุ่นพี่เข้ามาถามเรื่องนางเอกที่บาดเจ็บว่าโอเคหรือยัง และต้องไปขอโทษพี่โปรดิวเซอร์ด้วย ไม่งั้นต้องมีใครสักคนได้ลาออกจากงาน หลังเลิกงาน เขาเข้าไปขอโทษรุ่นพี่โปรดิวเซอร์ต่อหน้าเพื่อนร่วมงานนั้น รุ่นพี่แกล้งทำเป็นเหมือนไม่ถือสา แต่พอออกมาคุยกันสองต่อสอง รุ่นพี่ดูถูกเขาว่าจบแค่ม.ปลายการศึกษาต่ำเลยทำแบบนี้ แถมดูถูกเรื่องบ้านเขาล้มละลายด้วย เขาพยายามยั่วยุให้พระเอกต่อย เพราะจะได้ถูกไล่ออก แต่พระเอกก็อดทน เพราะอยากจะให้เรื่องมันจบ ในงานกินเลี้ยงเขาก็ยังไม่เว้นโดนดูถูก ว่าเป็นแค่นักข่าวมปลาย หัวหน้าถามไปว่าขอโทษรุ่นพี่หรือยัง ทุกคนต่างก็เข้าข้างรุ่นพี่โปรดิวเซอร์ เพราะเขาจบสูงกว่าและอยู่มานาน มีเพียงรุ่นพี่คนนี้ที่คอยห่วงใยเขาจริงๆ พ่อโทรมาถามคราวๆ พ่อถามถึงความเป็นอยู่และชีวิตของการทำงาน เขาถามพ่อว่าทำงานมากว่า สามสิบ ปีได้ยังไง พ่อบอกว่าทำไม่ได้ดี พ่อก็ล้มเหลวเหมือนกัน เขาบอกว่ามันคือบททดสอบ แล้วพ่อผ่านมันไปได้ยังไง สิ่งที่ทำให้พ่อผ่านมาได้ก็คือกำลังใจจากลูก เขาขอบคุณพ่อที่ช่วยเลี้ยงให้เขาเป็นคนแบบนี้ พ่อซื้อเครื่องเล่นซีดีเป็นของขวัญให้ยูริม เธอดีใจมากเพราะได้อยากได้อยู่พอดี ภาพตัดมาที่จีอุง อยู่ๆเขาก็เริ่มเข้าชมรมฮิปฮอป จากที่ชอบแนวร็อกแต่ก็เปลี่ยนใจ แค่เพราะยูริมชอบฮิปฮอป ยูริมชวนเขานัดเดทออกไปเจอ เธอบอกว่าได้เครื่องเล่นซีดีมา แต่ไม่มีซีดีสักแผ่น จีอุงรีบบอกว่าให้เครื่องเล่นก็ควรให้แผ่นเสียงด้วยสิ ใครเป็นคนให้ของแบบนั้น ยูริมว่าพ่อฉันเอง ยูริมบอกว่าพ่อเป็นคนซื้อมาให้แต่ไม่รู้ว่าฉันชอบแนวไหนน่ะ จีอุงเปลี่ยนคำพูดทันที พ่อเป็นคนละเอียดอ่อนมากเลยนะ ถ้าจะให้ซีดีก็ควรดูด้วยว่าคนฟังชอบแบบไหน แต่เธอกังวลเรื่องเงินค้ำประกัน แต่พ่อกับแม่กลับซื้อของขวัญให้เธอ มีแต่จะเพิ่มหนี้สินให้พวกเขา สิ่งที่เธอทำได้ก็แค่ตามน้ำไป แกล้งดีใจให้พวกท่านหายห่วง แต่เขากลับดีใจที่เธอเรียกหาเขาตอนรู้สึกไม่ดี เขาจำเรื่องของเธอได้ทุกเรื่อง ถ้าเป็นเรื่องเรียนคงจะดีไม่น้อย ซึ่งวานผ่านมาพอดี เธอกำลังเก็บของออกจากลังรับ พวกเขาจึงอาสาที่จะไปช่วยย้าย แต่พอไปเจอเข้ากับพวกที่แอบมาขโมยเบาะนั่งพอดี จีอุงพุ่งเข้าไปชนพวกนั้นจนล้ม นักเรียนกำลังจะตีจีอุง ยูริมเข้ามาขวาง ซึ่งวานเข้ามาพูดขู่ด้วย พวกนั้นจึงยอมหนีไปเช้าวันต่อมา เขาเอาเบาะมาคืนเพื่อนๆและได้ขนมมาเพียบ ครูเข้ามาไล่ให้ทุกคนกลับเข้าเรียน แต่เขากลับโดนสอบสวนที่มาโรงเรียนยามวิกาล เขาโดนครูเฆี่ยน ครูไม่ชอบเขาแค่เพราะเขาเรียนไม่เก่ง ซึ่งหวานเข้ามาช่วยไว้ได้ทัน ครูบอกว่าทำไมถึงมาเกลือกกลั้วกับคนแบบนี้ แล้วก็ปล่อยเขาไปแบบเสียดาย ซึ่งหวานจัดช่องวิทยุ เธอไม่เข้าใจว่าทำไมครูถึงยังตีเด็กๆอยู่ พื้นที่ในโรงเรียนไม่ได้ปลอดภัยอีกต่อไป น้องชายพระเอกเขาเป็นแฟนคลับเธอ เขากำลังอินสุดๆ แต่แม่เข้ามาขัดซะก่อน แม่มาบอกว่าพระเอกจะมาเยี่ยมช่วงวันหยุด พระเอกเข้าไปขออนุญาตโค้ชให้พวกเธอไปทัศนศึกษา เพราะจะเก็บในสกู๊ปพิเศษด้วย โค้ชอนุญาต พวกเธอดีใจมากๆที่จะได้ไปทะเล จีอุงกับซิงวานขอตามไปด้วย พวกเธอยิ่งตื่นเต้นมากกว่าเดิม พอพระเอกกลับบ้าน ซึงวานพูดอ้อมโลก แล้ววนกลับมาขอให้พาพวกเธอไปด้วย พระเอกปฏิเสธไป แล้วเอาเครื่องดื่มคืนเธอไป และบอกให้เธอเลิกติดสินบนเขาสักที ซึ่งวานติดสินบนใหญ่กว่าเดิม เธอเอากับข้าวชุดใหญ่ไปให้เขาแทน พอหลายวันเข้า เขาก็เริ่มชอบกับข้าวสินบนและกินมันอย่างอร่อย แล้วเธอก็ทำให้เขาอารมณ์ขึ้น เพราะวันนี้มันไม่มีข้าว เขาเข้าไปถามเธอว่าไม่อยากไปทัศนศึกษาแล้วหรอ เธอบอกว่าใช่ค่ะ ฉันไม่ชอบตื้อ ซึ่งวานขู่ว่าจะบอกแม่ว่าเอาอาหารให้กับเขา แม่เข้ามาพอดี แม่บอกว่าช่วงนี้เหมือนมีโจรขึ้นบ้าน กับข้าวหายไปหมดเลย ซึ่งวานกำลังจะบอกความจริง พระเอกรีบขออนุญาตให้ซึงวานไปทัศนศึกษากับเขาทันที ซึงวานรีบไปบอกข่าวดีกับเพื่อนๆ พวกเขาแต่งตัวกันแบบจัดหนักจัดเต็ม จีอุงเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวของยูริม ให้เธอนั้นทันสมัยมากขึ้น เธอชอบใจมากๆ ซึงวานแอบเอาเหล้าโสมของรักของหวงของพ่อมาด้วย พระเอกเห็นการแต่งตัวของแต่ละคนแล้วก็เหนื่อยใจ เขาบอกว่าจะยกเลิกทริปแล้วขับรถออกไป พวกเด็กๆวิ่งตามกันไปจนสุดซอย นางเอกจะนั่งหน้า แต่พระเอกห้ามไว้ เพราะเธอดูแผนที่ไม่เป็น พอจะเป็นนั่งข้างหลัง จีอุงผลักออกแล้วเรียกยูริมมานั่งข้างเขาแทน เธอกลายเป็นส่วนเกินไปซะแล้ว น้องพระเอกเข้าไปทักซึงวาน เพราะเขาจำเสียงเธอได้ เธอดีใจมากที่มีแฟนคลับจำได้ พระเอกนั่งถ่ายพวกเขาเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน พวกเขายังเป็นแค่เด็กม.ปลายที่สนุกไปกับช่วงวัย ทัศนศึกษาครั้งแรกของเธอสนุกมากๆ เป็นเพราะมันมีพระเอกอยู่ด้วย เขายื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆ แล้วกระซิบข้างหูเธอว่าไปหาอะไรดื่มด้วยกันเถอะ หลังจากอาบน้ำด้วยกันเสร็จ พระเอกกับจีอุงออกมา จีอุงบอกว่า นี่ไม่ใช่เล่นๆเลย พระเอกน่ะมโหฬารมาก พวกสาวๆต่างทำหน้างง มโหฬารอะไร ซึงวานบอกว่าจีอุงน่ะเขาชอบทุกอย่างบนโลกที่สวยงาม ยูริมทำตาโต อ๋อ เพราะอย่างนั้นก็ นางเอกกับซึงวานทำหน้างง พระเอกแบ่งหน้าที่ให้ทุกคนช่วยกันทำกับข้าว นางเอกถามซึงวานว่า นี่ล้างผักต้องใช้น้ำยาไหม พร้อมกับหยิบน้ำยาล้างจานขึ้นมา พอได้ยินเสียงโครมคราม นางเอกรีบวิ่งไปหายูริมทันที เธอทำหม้อหุงข้าวหล่น ซึงวานแนะนำให้ตวงข้าวสาร ให้พอดีกับคนห้าคน มีห้าคนก็ใช้ห้าถ้วยไปเลย ส่วนจีอุงก็ก่อไฟย่างเนื้อ ที่แรงจนย่างอะไรไม่ได้ พอเห็นข้าวที่หุงจนล้นหม้อ พระเอกก็พูดไม่ออกเลย จีอุงเอากระทะวางบนตะแกรงย่างเนื้อ ส่วนผักก็มีแต่กลิ่นน้ำยาล้างจาน พระเอกจะเป็นลม เขาตวาดให้ทุกคนหยุด สุดท้ายเขาก็ต้องเป็นคนทำเองทั้งหมดอยู่ดี พระเอกเอาเหล้าที่พวกเด็กๆแอบเอามาไปให้น้าชาย พวกเด็กๆพูดกันไม่ออกเลย พวกเขาทุกคนล้วนมีปัญหาครอบครัวกันหมด จีอุงก็พ่อแม่หย่าร้างกัน และเขาก็มักจะทำให้พ่อแม่ผิดหวังอยู่บ่อยๆ เพราะเป็นที่โหล่ของโรงเรียน ส่วนยูริมก็มีปัญหาเรื่องเงินค้ำประกัน นางเอกก็พ่อเสียตั้งแต่เด็ก พระเอกก็บ้านล้มละลาย ทุกคนล้วนมีปัญหาเป็นของตัวเองกันทั้งนั้น